รับด้วยรับด้วยรับด้วยกับพี่น้องครับขอบคุณมาก
ขณะนี้ขบวนแห่ พุ่มกฐิน3รอบนะครับก่อนที่จะนำพุ่มกฐินและก็บริวารองค์กฐินที่จะประกอบพิธีถวายผ้ากฐินในอุโบสถนะครับซึ่งเจ้าของพุ่มกฐินและก็นักบุญทั้งหลายก็ได้สนุกสนานในการรำแห่พุ่มกฐินนะครับโดยเฉพาะคุณปราชนทองส่งโสมนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ติดต่อประสานงานได้ดีเยี่ยมทีเดียวนะครับในโอกาสนี้นะครับมีประชาชนพุทธบริษัทหลั่งไหลกันมา เยอะทีเดียวนะครับในโอกาสนี้ก็สนุกอย่างเดียวไม่พอเลยครับได้บุญได้กุศลที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับ
มาที่ยานี้
ทินนาทานาเวระ
ไปมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมา เข้ามาเลยตั้งใจมาตั้งใจมา เราจะเราพาไปเราไปเราพาไปนักข่าวมานักข่าวด้วย นะ นักข่าว
ครับขอบคุณพี่น้องชาววัดพระหอมรวมถึงผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ วันนี้มาร่วมกันทอดกฐินสำนึกรักบ้านเกิดวัดพระหอมนะครับด้วยพระบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือนะครับจงดลบันดาลให้ท่านประสบแต่ความโชคดี มีความปรารถนาดีมีความสุขตลอดไปนะครับ ด้วยพระบารมีครับ
สาธุสาธุพรรษาลาองค์พระสงฆ์เจ้าวิถีเราทำทุนบุญกฐินสามัคคีหมู่บ้านงานได้ยินกองกฐินกลางศาลาประชาคมกาลทาน1เดือนเตือนใจมั่นแรม1ค่ำเริ่มงานการอุดหนุนถึงกลางเดือน12ต้องเจือจุนทอดทำบุญกฐินทานงานบ้านเราสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียร บ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชม มาร่วมทอดกฐินสามัคคี ที่วัดพระหอมนะครับวัดพระหอมอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านกลางอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ด้วยการประสานงานของคุณจาชนทองส่งโสมนะครับซึ่งเป็นกรรมการวัด พระหอมและก็เป็นผู้ติดต่อประสานงานมาในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับวัดพระหอมเป็นวัดที่ยกระดับกำลังที่จะพัฒนาในการทอดกฐินครั้งนี้ด้วยวัตถุประสงค์หลักๆของวัดพระหอมก็คือต้องการที่จะ ซ่อมแซมบูรณะอุโบสถหลังเก่านะครับซึ่ง ชำรุดไปตามกาลเวลาและก็ปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้รับส่วนบุญส่วนกุศลไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งวัดพระหอมแห่งนี้เจ้าอาวาสก็คือพระประหลัดพระไทยเมติโกเป็นเจ้าวาดวัดพระหอมแห่งนี้แล้วก็มีเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ รูปหนึ่งที่เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ก็คือพระครูพิสารวิหารวัตรหรือที่รู้จักกันคุ้นๆในนามพระอาจารย์บุญให้ปัทุโมนะครับเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังที่วัดพระหอมแห่งนี้นะครับซึ่งท่านก็ 96 พรรษาแล้วนะครับเป็นเกจิที่มีผู้คนให้ความเคารพศรัทธาด้วยดีตลอดมานะครับคุณผู้ชมครับสำหรับประธานในการทอดกฐินครั้งนี้ คุณชลัทธรสวภา คุณสันติสวภานะครับเป็นประธาน ทอดกฐินในครั้งนี้นะครับในส่วนของประธานอุปถัมภ์ฝ่ายบรรพชิตก็คือพระครูเมธีนวคุณ เจ้าอาวาสวัดท่าเสริมเจ้าคณะอำเภอหัวไทรเฉลิมพระเกียรติธรรมยุทธ์นะครับแล้วก็พระปลัดอรชุนอภิ จิตโตนะครับเจ้าคณะตำบลเชียนหอมแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่สะอาดมีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ การจัดระเบียบ เป็นสัดส่วนนะครับพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แห่งแคว้นมคธนะครับ ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ได้รับ ฉายานามว่าจันทราโศกราช ก็คือเป็นกษัตริย์ที่ชอบ ความรุนแรง ชอบรบทัพจับศึก นะครับมีอยู่ครั้งหนึ่ง พระเจ้าอโศกมหาราชได้พาทหาร ไปรบทัพจับศึกที่เมืองโมริยะ นะครับ ในขณะที่รบทัพจับศึกนั้น ก็ต่างฝ่ายต่างต่อสู้กัน นะครับทหารของ พระเจ้าอโศกมหาราชก็บาดเจ็บล้มตายจำนวนหลักพันหลักหมื่น และก็ส่วนหนึ่งก็ถูกจับเป็นเฉลยนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ พระเจ้าอโศกมหาราชก็สำนึกบุญสำนึกบาป ก็เลยคิดขึ้นได้ว่า ทหารที่มารบทัพจับศึกในครั้งนี้เป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องรับผิดชอบดูแลครอบครัวเมื่อมาล้มตายจากสงคราม ก็ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน เมื่อเป็นเช่นนี้พระเจ้าอโศกมหาราชก็เลยสำนึกบุญสำนึกบาป หันมาสนใจทนุบำรุงพุทธศาสนาถือศีลเจริญภาวนาอานาปานสตินะครับ ด้วยการเป็นเจ้าภาพในการทำสังคายนาเป็นเจ้าภาพ ในการก่อสร้างสถูปเจดีย์ นะครับแล้วก็วัดวารามต่างๆด้วยการสำนึกบุญสำนึกบาปกลัวกฎแห่งกรรมจะมาตามสนองเพราะฉะนั้น บุญกุศล ใครทำใครได้ใครกินใครอิ่มนะครับซื้อไม่ได้ขายก็ไม่มีใครเอาถ้าอยากได้ก็ต้องทำเอาเองนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเป็นเช่นนี้พระเจ้าโศกมหาราชก็เลยสัตย์ทูลถามแด่พระโมคคัลลานะว่ากรรมดีสามารถลบล้างกรรมชั่วได้หรือไม่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น พระโมคคัลลานะก็ได้สัตย์ตอบโดยอาศัยโสนกสูตรจากการเทศนาสั่งสอนตามแว่นแฟ้นต่างๆนะครับให้ฟัง นะครับจนในที่สุด พระเจ้าโศกมหาราชก็ซาบซึ้งในรสพระธรรม ก็หันมาสนใจทนุบำรุงพุทธศาสนาเรื่อยมาหอมแห่งนี้นะครับสร้างเมื่อปีพุทธศักราช
ตอนนี้พุ่งกำลังงานอีกแล้วหนึ่งพุ่งใหญ่ๆครับน้องแป๊ะ
2448 นะครับปีพุทธศักราช 2448 ก็รวมแล้ว
มาอีกหนึ่งพุ่งใหญ่ๆครับเราจากรถแล้วก็รถเท้า
ประมาณ
ภาพยนตร์จากพัฒนาการนะครับ
119 ปีนะครับวัดแห่งนี้ได้ก่อสร้างขึ้นมา
ได้นำพุ่งมาก่อนนะครับนำพุ่งมาตั้งไว้ก่อนนะแม่นะ
ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้จะพุ่งนะจ้าเลยหรอก
ซึ่งวันนี้ก็มีผู้คนมาร่วมทอดกฐิน
พุ่งขาวเรามาฝืนใจ
กันอย่างล้นหลามมากมายแรงบุญแรงศรัทธา
พ้นก็ไม่ต้องแหล่บุญกับบารมีจริงๆพี่น้องเอ้ย
ก็ยากที่จะต้านได้นะครับด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใสของพี่น้อง
แต่ว่าพ้นต้องให้เลยแล้วก็ว่าต้องก่อน วันนี้ไม่ต้อง
ที่นับถือพุทธศาสนา
ต้องก่อน
เพราะฉะนั้นวัดพระหอมแห่งนี้เป็นวัดสังกัด
ที่ไอ้แม็กไม่ต้อง
ธรรมยุทธกานิกายนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับความสำคัญของการทอดกฐิน
6,500 บาทอย่าง
ซึ่งในอดีตนะครับมีเรื่องเล่าว่า
เผื่อบางท่านบางคนจะมาร่วมด้วยกับทีม
ก็มีพระภิกษุ ชาวปาถยรัฐหรือที่เรียกกันว่าชาวปาถานั่นเองนะครับ เป็นพระภิกษุที่ถือธุดงคงควัตร30 รูปเดินทางเพื่อต้องการที่จะเข้าเฝ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระภิกษุเดินทางจากเมืองปาถยรัฐหรือเมืองปาถา ไปถึง เมืองสาเกตก็ทรงกับแรม1ค่ำเดือน8ซึ่งตามพระธรรมพระวินัยจะต้องจำพรรษา1ไตรมาส3เดือนนั่นเองนะครับพระภิกษุเหล่านี้ก็ภาวนาเข้าพรรษาแต่ในขณะที่จำพรรษาอยู่ที่เมืองสาเกตก็ พระภิกษุทั้ง30รูปร้อนรุ่มกลุ้มใจที่จะเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ให้เร็วที่สุด เพื่อเป็นฝันกำลังใจให้กับพวกตน หลังจากที่ออกพรรษาแล้วนะครับพระภิกษุเหล่านี้ก็ปวารณาออกพรรษาคำว่าปวารณาก็หมายถึงอนุญาตให้ยินยอมให้ ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันไม่ถือโทษโกรธต่อกันเพราะในช่วงที่จำพรรษาอยู่ด้วยกัน3 เดือน1ไตรมาสย่อมมี การกระทบกระทั่งนะครับกินแหนงแคลงใจหรือบาดหมางใจกันก็ปวารณาออกพรรษาก็ไม่ถือโทษโกรธกันประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อภาวนาแล้วพระภิกษุทั้ง30รูปก็เดินทางด้านด้นลัดเลาะบกหนามห้วยหนามโคลนตมนะครับฝนตกเปียกชุ่มไปทั้งตัวตลอดเส้นทางนะครับเพราะเป็นช่วงฤดูหน้าฝน บางจุดบางสถานที่ก็ต้องมุดนะครับเถาวัลย์กิ่งไม้ก็เกี่ยวสบงจีวรไม่มีสภาพชิ้นดีฉีกขาดหน้า สมเพศเวทนามากนะครับ เถาวัลย์เกี่ยวนะครับกิ่งไม้เถาวัลย์เกี่ยว สบงจีวรฉีกขาดไม่มีสภาพชิ้นดีนะครับเมื่อเดินทางไปถึงพระพุทธองค์ก็ทรงทูลถามว่าในขณะที่อยู่เมืองสาเกตจำพรรษาอยู่3 เดือนเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ในขณะที่เดินทางเป็นอย่างไรบ้างนะครับพระภิกษุเหล่านี้ ก็ได้ตรัสตอบแด่พระพุทธองค์ว่าในขณะที่จำพรรษาที่เมืองสาเกต นะครับก็ไม่ถึงกับลำบากไม่ถึงกับสบายดีนักคงเป็นอยู่ตามอัตภาพนั่นเองแต่ว่าในขณะที่เดินทางนะครับด้วยความยากลำบากถนนหนทางก็ไม่มี คอนกรีตไม่มีคอนกรีตเหมือนทุกวันนี้นะครับต้องบกน้ำ ลุยโคลนฝนตกเปียกชุ่มไปทั้งตัวตลอดเส้นทางลำบากมากพระพุทธองค์ก็เลยยกเอาเป็นมูลเหตุ ในการที่พระภิกษุจำพรรษา1 ไตรมาส 3 เดือนไม่ขาดพรรษาก็ได้รับอานิสงส์อย่างเช่น ไปไหนไม่ต้อง ครองสบงจีวรไปไหนไม่ต้องวิกัปไม่ต้องลาพรรษาแล้วก็ ไม่ต้องวิกัปหรือไม่ต้องเป็นทุจีวรนั่นเองนะครับแล้วก็ ให้การกฐินได้นั่นเองนะครับนี่คืออานิสงส์เพราะฉะนั้นการทอดกฐิน สามัคคีนะครับคุณผู้ชมครับจะต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้นจะถวายเฉพาะเจาะจงกับพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องเป็นไปตามพระ ธรรมพระวินัยที่ได้บัญญัติไว้และก็มีข้อจำกัดทางด้านเวลาก็หมายถึงว่าห้วงฤดูการทอดกฐินทอดได้ตั้งแต่แรม1 ค่ำไปจนสิ้นสุดวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 12ในห้วงเวลา1 เดือนเท่านั้นนะครับแล้วก็มีข้อจำกัดทางด้านจำนวนก็หมายถึงวัดหนึ่งหนึ่งนะครับ จะต้องจำพรรษาอย่างน้อย5 รูป1 ไตรมาสไม่ขาดพรรษา3 เดือนที่มีสิทธิ์การกฐินมีสิทธิ์รับกฐินได้นั่นเองนะครับแล้วก็ข้อจำกัดทางด้าน จำนวนครั้งก็หมายถึงว่าวัดหนึ่งสามารถทอดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
รับด้วยรับด้วยรับด้วยกับพี่น้องครับขอบคุณมาก ใช่ ได้ ร้อยเอ้ยร้อยเอ้ย
คุณผู้ชมครับจุดตรงนี้เป็นโรงทานนะครับซึ่งบริการ เลี้ยงอาหารหลายเมนูหลายรสชาติหลายอย่างด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง นะครับสะอาดสะอ้านวัดพระหอมแห่งนี้เป็นวัดที่จัดระเบียบ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยได้อย่างสุดยอดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงครัวอาคารที่นั่งโต๊ะเก้าอี้สุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ มี คนมาช่วยงานเยอะแยะนะครับเอาผลหมากรากไม้ นะครับมาเลี้ยงผู้คนที่มาทำบุญในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ ถือว่าส่วนหนึ่งแล้วครับ เป็นการทอดกฐินในรูปแบบของอาหารเกิดชาติหนึ่งชาติใดภพหนึ่งภพใดก็จะได้ไม่อับจนจะได้มีโภคทรัพย์ไม่อับจนแล้ว นะครับไม่อดอยาก เพราะฉะนั้น การสร้างโรงทานในอดีตนะครับ ในประเทศอินเดีย ก็ ไว้สำหรับคนยากคนจนที่มีโอกาสได้รับประทานอาหารที่โรงทานนะครับคนรวยในอินเดียไม่มีโอกาสได้ทานนะครับเชื่อว่า คนที่นำอาหารมา เลี้ยงที่โรงทานนะครับเป็นการช่วยวัด ในเรื่องของอาหารที่คนมาทำบุญจะได้รับประทานกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่า นะครับ เป็นการสะสมเสบียงบุญเกิดชาติหนึ่งชาติใดภพหนึ่งภพใดก็จะได้ไม่อดอยากจะได้มีอาหารกินตลอด นะครับทุกๆชาติไปเชื่อกันอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับจุดตรงนี้นะครับมีคนเข้าคิว กันเยอะทีเดียวนะครับ ก็ เป็นการเลี้ยง ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว
หรือว่าซาลาเรื่องที่นั่นพ่อคุณแม่กันห้า นะครับเป็นสถานที่ตอนกับฐาน ในเรื่องอาหารการกินนะครับไม่ว่าข้าวขนมหวาน น้ำชากาแฟ อยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ตรงนั้นนะด้านหน้าอยู่ด้านหนองนะครับอยู่ที่ข้างหลัง บูชานำดื่ม ออกเยี่ยมเยือนแจกจ่าย
ก็ให้นำไปจอดที่ปานาสถานนะครับประมาณ200คันนะครับ นะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและการเข้าออกจะได้สะดวกนะพี่น้องนะ ชุมชนของเราวัดล้อมของเราเราก็ต้องช่วยกันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าวันสำคัญอีกวันหนึ่งของพี่น้องชาววัดล้อมนะครับ
ทักษิณนครศรีธรรมราชครับ เป็นปีแรกปีที่4ครับหลังอาวุธจาก มาวัดแจ้งครับ
ครับเป็นอันว่าเสร็จสิ้น
ก็กลับมานั่งที่เดิม
ตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดถวายผ้ากฐินและองค์บริวารนะครับคุณผู้ชมครับ
ต่อไปพระพุทธเจ้าจะได้ทำ ตำรวจการกฐิน นะครับ
ก็
นมัสการครับ
ญาติโยมพุทธบริษัทนักบุญทั้งหลายคงจะสนุกสนานทางด้านการบันเทิงนะครับเต้นรำ เพื่อแห่ผ้ากฐินและบริวารนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้รับส่วนบุญส่วนกุศล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุ มายังคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะ